Thank you for attending today's match.
สวัสดี ครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
Will you please welcome Liverpool
ช่อง NAWENG rover นะครับ
and your Irons,
ผม
West Ham United.
วันนี้จะพาทุกท่านครับมาจำลองศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล
United lineup today.
สองพันสิบแปดถึง สองพันสิบเก้า นะครับผม
Number one, Lucas Fabianski.
เป็นการจำลองการแข่งขันครับ รับชมก่อนแข่งจริงนะครับผม
Number five, Pablo Zabaleta.
เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ
Number sixteen,
เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับผม
Mark Noble. Number fourteen, Pedro Obiang.
ซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่ Monday Night นะครับ แข่งจริงก็คืนวันจันทร์ที่
Number eight,
สี่กุมภาพันธ์ครับ
Felipe Anderson.
เวลาตีสามตรงครับ เ พื่อนๆชาวหงส์แดงท่านก็อย่าพลาดการรับชมคู่นี้นะครับผม
And number seven, Marko Arnautovic.
ส่วนเกมนี้นะครับผมใช้การจำลองแมตช์นี้นะครับ ผมใช้เกม FIFA 19 นะครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับผมโดยการโดยการเป็นให้ โดยการให้ AI แข่งกันเองนะครับผม แล้วก็มีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับ ก่อนรับชมคู่นี้ถูกใจชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง NAWENG rover แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อเวลาผมลงคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็เช่นเดิมครับจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ key man ของทาง เวสต์แฮมก็เป็นฟิลิปเป้แอนเดอร์สันนะครับ
Thank you.
นี่คือรายชื่อผู้ เล่นตัวจริงของทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้
Enjoy the game.
แนวรับก็ประกอบด้วยครับฟานไดครับเป็นตัวหลักของเกมรับผมลงกองกลางมีไวดุมเฮนเดอร์สันเจมมิลเนอร์ครับสับประสานแดนหน้าก็มีซาร่า เฟอร์มิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่เช่นเดิมเอาละครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะครับผม คู่ระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับศึก Monday Night ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม วันนี้ครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีแดงเลือดหมูครับบุกจากซ้ายไปขวาจังหวะนี้ครับเวสต์แฮมครับโอ้โหเริ่มเกมมานี่บุกเอายังไงจังหวะนี้เอ็กซอนไม่ออกมาครับโอ้โห เวสต์แฮมครับบุกครับเริ่มเกมมาไหลมายิงลูกนี้ครับโนเบิลครับตรงนี้ยิงลูกนี้ค่อยไปหน่อยครับเข้ามือของทางเอดิซอนเอดิซอนหรือเอดิซอนนะครับแล้วแต่จะอ่านนะครับผม นักพากย์บางคนก็เรียกว่าเอดิซอนเอดิซงก็มีครับแล้วแต่จะเรียก <laughs> เอาตามสะดวกนะครับผม ลิเวอร์พูลครับวันนี้ทีมเยอะมาชุดเสื้อสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายครับ เอาครับโนเบิลวันนี้ไหลมายิงอย่างไรโนยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเปิดเกมมานี่เจ้าบ้านนี่โอ้โห กดดันแบบไม่ให้ทีมเยือนนี่ตั้งตัวเลยครับตอนนี้ อลิสันเบเกอร์ต้องบอกเพื่อนใจเย็นก่อนนะครับผมเอาครับไวดุมครับหลุดมาด้านขวามองเข้าในจังหวะนี้เปิดมาเฟอร์โนโมงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการโมงของโรเบโตเฟอร์มิโนโอ้โห เวสต์แฮมครับบุกอยู่ดีครับโดนจังหวะสวนของทางลิเวอร์พูลโอ้โห ไม่ถึงสิบนาทีครับทีมเยือนครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โหตอนนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะท่านผู้ชม ลิเวอร์พูลยิงเข้าแล้วกดไลค์ด้วยครับกดแชร์ด้วยครับผมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ผมจะมีไลฟ์สดอยู่บ่อยๆอยู่นะครับไลฟ์ไอ stream สด เกม FIFA ครับ FIFA 19 FIFA ออนไลน์สี่แล้วก็เกม พับจี ครับผมว่าจะลอง live stream ดูครับเพื่อนก็ รอรับชมกันได้ครับ
Goal for Liverpool. Number nine,
จังหวะนี้ครับเวสต์แฮมเริ่มเกมครับโอเบียงไหลมาที่อนุตวิทย์มาครับโดนอนุตัดได้ครับเอาครับซาร่าจังหวะนี้ไหลมาแอ้ลูกนี้
Roberto Firmino.
เฟอร์วิโนไม่วิ่งครับ บอลเข้าทางของเวสต์แฮมโยนทางขวา ยาโมลินโก้มงชงที่ซาบาริต้าซาบาริต้าจะตบเข้ากลางครับติดเจมิเนอร์เอาครับมานี่มีพื้นที่มานี่พาบอลฉีกมาด้านซ้ายไปยาวๆครับเหมือนเรือยาวมาแน่นๆยังไงเข้ากรอบโทษยังไม่เข้าไขว้มาที่โรเบอร์สันเปิดมาอืลูกนี้ไม่ถึงซาร่า เฮนสันยิงสวนครับเอ๊ลูกนี้ครับ เจ้าตัวถึงกับเสียได้ครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันนี่ครับซัดด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ ถ้ายิงเข้านี่เป็นลูกที่สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อาบลูดตั้งเตะจากหน้าประตูครับของทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ด ฟาบิสกี้ครับเตะสาดยาวขึ้นมาครับจอนี้คุกคิกแดนกลางครับลิเวอร์พูลเก็บได้ครับบอลแถวกลาง ซาร่าได้บอลครับแม่เล่นส่งแบบมี skill ด้วยครับสำหรับซาร่า ดีออฟครับได้บอลไหลมาที่ฟิปเป้เดซันครับให้มาที่อนุตวิทย์คืนมาโอเบียงโอเบียง จะแหวกสองไม่ผ่านผู้เล่นลิเวอร์พูล เอาครับลิเวอร์พูลโตกลับครับจังหวะนี้เอาครับซาร่าให้มาที่ไวนาดุมครับมีโอเบียงตามมากดดันครับบอลเข้าทาง มาสกัว เตะสาดยาวมาพวกนี้อาโนครับมงได้ให้มาที่โกเมสโกเมสไวดุมมาที่มิลเนอร์ไวดุมอีกครั้งหนึ่ง ไหลที่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เฟอร์มิโน วันนี้เฟอร์มิโนนี่เล่นเป็นกองหน้าสไตล์หน้าต่ำแบบ false nine ครับมีอิสระในการเล่นนะวันนี้เอาครับมานี่ครับ พาบอลฉีกออกมาเปิดเข้ามากลางประตูโมงครับวันนี้ไวดุมโอ้โหลูกนี้ไกลไปหน่อยครับ แหม แล้วก็เบาด้วยครับเข้ามือของฟาบินสกี้ ตอนนี้ครับรูปเกมลิเวอร์พูลครับเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับตอนนี้ แดนกลางเริ่มเก็บบอลได้เอาครับซาร่าโอ้โหครับมีตัวซ้อนครับดีออฟซ้อนไม่อยู่เอาครับเวสต์แฮมได้ส่วนครับฟลิปเป้เดอร์สันครับมีความเร็วจังหวะนี้อืมต้องชมทาง อาโนครับตรงนี้สไลด์บอลได้ดีครับทำให้ ฟิลิปเป้เดอร์สันนี่เปิดได้ไม่ถนัดนะครับเอาครับฟูมิโนตัดได้ไวนาดุมซาร่าซาร่าที่ไวนาดุมไวนาดุมแม่ เอาจังหวะนี้ลิเวอร์พูลยังไง เวสต์แฮมครับยังแย่งคืนมาได้ครับมาสกัว โดนช้าจังหวะนี้เอาครับยังได้อยู่ริชในมาที่อดุลวิททางซ้ายมีเติมครับเฮนเดอร์สันครับมาตัดบอลไว้ได้ ฟันไดมันขวาที่อาโน เฮนเดอร์สันคืนอาโน อาโนให้มาที่ซาร่าไม่ไงลูกนี้แรงไปหน่อยครับเกือบครับตรงนี้ ไวดุมคืนซาร่าครับเอาครับอาโนเติมเกมขึ้นมาครับฝากเข้ากลางที่เฟอร์มิโน one two กันกับเฟอร์มิโนครับสำหรับ อาโนแต่วันนี้เอาโอเบียงพลาดครับเอามาเน่เบิร์นมาที่มิลเนอร์มาเน่มิลเนอร์ยังไงซาร่าครับโยทางสายเปิดมาโมงโอ้โหตรงนี้ครับโมงชนคานครับเฟอร์มิโนแม่ นี่ครับภาพช้าโอ้โหขึ้นได้ สูงกูสูงกว่าทางผู้เล่นเวสต์แฮมชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหโดนคานบนนะครับ ลูกตั้งเตะครับผมของเวสต์แฮม เตะสาดยาวขึ้นมาครับดีออฟให้มาที่มาซัวคู เป็นสั้นครับมาที่ริชไหลมาที่โอเบียงโอเบียงคืนริชครับริชตักมาทางซ้ายจังหวะนี้อาโนครับมงดักไว้ได้ ลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมาครับซาร่าดึงจังหวะช้าครับรอเพื่อน ไวนาดุมเฮนเดอร์สัน เฟอร์มิโนครับเบิ้ลมาที่ไวนาดุมไวนาดุมยังไงครับทางซ้ายมีมาเน่เอาครับมาเน่ได้บอลเบิ้ลเข้ากลางครับโอ้โหตรงนี้ ลิเวอร์พูลรีบไปหน่อยครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกนะครับผมลิเวอร์พูลยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาครับมิลเนอร์มาที่มาเน่ไหลที่โรเบอร์สันเออขออภัยเฟอร์มิโน เอาครับเฟอร์มิโนจังหวะนี้ให้ที่มาเน่ไหลออกมาแม่ตรงนี้ไม่ถึงทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ โนเบิลครับพาบอลหนีทางด้านขวาย้อนมาที่ยาโมลินโกไหลมาที่โนเบิลเข้ากลางที่อันโตวิชมีตัวเติมจังหวะนี้แม่เฮนเดอร์สันก็ตามมาเหมือนกันนะครับ วาดุม มิลเนอร์
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
ลิเวอร์พูลตอนนี้แดนกลาง นี่ครองบอลเยอะกว่าเอาละ ผู้สินทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกสองนาทีนะครับท่านผู้ชม
of added time.
มานี่ครับมีพื้นที่อีกแล้วจังหวะนี้จับไปเองครับยังไม่ผ่านซาบาริต้าครับ เอาละครับผู้สินปอนวิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการโหม่งของเฟอร์มิโน่ครับผม เอาละครับอย่าเพิ่งไปไหนดูให้จบนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังดำเนินเกมนะครับตอนนี้ ทั้งสองทีมนี่ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกอยู่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เอาครับเวสต์แฮมมาก็เดินหน้าบุกเลยครับไหลมาช่องนี้เนี่ย ฟานไดรออยู่แล้วฟานไดไหลมาที่โรเบร์ตสันคืนมาที่ฟานไดยกมาจังหวะนี้ครับที่มิลเนอร์ โรเบร์ตสันคืนที่เจมินีอ้าวเล่นง่ายไปครับลิเวอร์พูล เวสต์แฮมครับครึ่งหลังนี่ผมว่าต้องมีการบุกเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับแม่ หลังจากครึ่งแรกนี่ จึงเป็นรองทางลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ซาบริต้าครับมาที่โนเบิลโนเบิลเอาจังหวะนี้ยามาริโก้ครับใช้ตัวบังครับจะไปเองจังหวะนี้โดนดึงหนึ่งผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับกลายเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ลูกทุ่มครับโรเบร์ตสัน ทุ่มมาที่ฟานไดครับคืนโรเบร์ตสัน อับมาเนี่ยจังหวะนี้พลิกบอลได้ให้มาที่มิลเนอร์แน่ลิเวอร์พูลนี่พยายามเน้นบอลจังหวะเดียวครับ มาเน่อีกครั้งหนึ่งเอาครับโรเบร์ตสันเติมเกมขึ้นมาจังหวะนี้คืนที่มาเน่โรเบร์ตสันอีกครั้งหนึ่ง โรเบร์ตสันแน่ลูกนี้เข้าเหลี่ยมซาบาเลต้าครับซาบาเลต้าโดน press จังหวะนี้ครับอืม เวสต์แฮมเตะทิ้งออกข้างก่อนเลยนะครับ โดนผู้เล่นลิเวอร์พูลนี่กดดันเข้ามาเอาละครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ ไวนาดุมโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางเกต้าลงมานะครับผม โรเบร์ตสันยังไงครับทุ่มให้มาที่มิลเนอร์โรเบร์ตสันอีกครั้งหนึ่งโรเบร์ตสันมิลเนอร์ไหลมาจังหวะนี้อ้าวทันไม่มานี่ซาบาเลต้ายังเก่าครับเหลี่ยมยังดีกว่า เอาครับมาครับเวสต์แฮมจังหวะนี้เอเดอร์สันดึงจังหวะรอเพื่อนครับแม่ตรงนี้ไม่ได้โต้ครับสำหรับเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลก็แย่งบอลคืนมาได้ครับมิลเนอร์ให้มาที่เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนมองซ้ายมองขวายังไงให้มาทางซ้ายที่มานี่ตบเข้ากลางมาเอายังได้ครับลิเวอร์พูลเฮนเดอร์สันหลอกซาร่าโอ้โหลูกนี้ เอ้พี่แกไม่ซัดด้วยขวาเหมือนจับ โอ้โหเหมือนจับบอลลั่นด้วยครับสำหรับทางซาร่า ถ้าเป็นของจริงนี่น่าจะไม่เหลือครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้มิลเนอร์วนหนึ่งรอบมาที่เกต้า เอาครับเฟอร์มิโน เฟอร์มิโนต้องย้อนมาที่อาโนอาโนเข้ากลางที่เฮนเดอร์สันแทงมาที่ซาร่าย้อนมาเกต้าครับเอาลูกนี้ครับ เลย ย้อนหลังเพื่อนครับสำหรับทางลิเวอร์พูลกับเมื่อสักครู่นี้ อาตุวิททางซ้ายมีเติมครับ ฟิเป้สั้นครับไหลที่มาซูคัว จังหวะฟันไดครับสไลด์ออกมา ลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ครับเกต้าโมเข้ากลางที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันมาทางขวาที่ซาร่า ซาร่าให้มาที่เฟอร์บิโนครับเอาครับ one two ครับจังหวะนี้ซาร่ามีพื้นที่ไหมให้มาเกต้าเกต้าต่อส้นที่ซาร่า ไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ริชครับยกมาจังหวะนี้เอาครับโอเบียงให้มาที่เอเดสัน แหมตอนนี้เวสต์แฮมพยายามจะเล่นไวจังหวะหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแต่ยังไม่เป็นผลนะครับ เฟอร์มิโนครับเอาครับจังหวะนี้สวยครับทางซ้ายมีครับโรเบิร์ตสันได้บอลครับตรงนี้เปิดเข้ามายังไงครับเปิดเขาอืมซาร่าตรงนี้ เหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับแต่จะมองว่าเป็นลูกผ่านมากกว่าครับเมื่อสักครู่นี้ โรเบิร์ตสันครับให้มาที่อาโน อาโนดึงจังหวะครับไหลที่ซาร่าซาร่าฝากกลางที่เกตาเกตาให้มาที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันจับบอลยาวนิดนึงครับ โดนโนเบิลครับตัดบอลได้ลิเวอร์พูลก็กลับมาครองบอลเหมือนเดิมครับตอนนี้โรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันให้มาที่มาเน่ครับเอาครับเฮนเดอร์สันจังหวะนี้ยังไงคือที่โรเบิร์ตสันไหลมาที่มาเน่ครับคอร์สไหมจับไปเองครับไม่ผ่านครับลิเวอร์พูลเก็บได้ที่แถวสองเฮนเดอร์สันเอาครับมิลเนอร์ ไอมาเกตาไหลจังหวะยิงจังหวะนี้โอ้โหนิดเดียวลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool
เกือบได้ประตูที่สองครับสำหรับเฟอร์มิโน
coming off the pitch, number fourteen,
นี่ครับไม่ต้องจับเลยครับโอ้โหยิงโอ้โห
Jordan Henderson, to be replaced by
ถูกนี้จะว่ายิงยากนะท่านผู้ ชม
number three, Fabinho.
เอาครับฟาบินโญ่ครับลงมาแทนใครครับเดี๋ยวดูสักครู่นะครับผม มาซัวคูครับถอดออกครับแล้วก็โดนแล้วก็ส่งเคสเรลมาครับสำหรับเวสต์แฮม ส่วนทางลิเวอร์พูลนี่ถอดจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกครับแล้วก็ส่งทางฟาบินโญ่ลงมา ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ เอาจังหวะนี้ครับลิชยิงตรงนี้ก็ยิงนกตกปลาไปนะครับท่านผู้ชม เจเกนคอปครับวันนี้ยังไม่เครียดนะวันนี้พอยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจังหวะภาพช้าครับที่เฟอร์มิโนยิงนะครับ ลูกตั้งเตะครับ ทางลิเวอร์พูล อิซอนเบเกอร์ครับวางเอาทางซ้ายโอ้โหเกือบไปครับแน่ ส่งให้เพื่อนเล่นยากครับ <laughs> เบเกอร์ ฟาบินโยมามิลเนอร์ครับโรเบอร์สัน ไปได้ไหมฝากกลางครับเฟอร์มิโน ให้เราไปครับจังหวะนี้โอ้สวยครับจังหวะนี้ให้เราไปครับตามสูตรบอลครับเฟอร์มิโนย้อนมาที่โรเบอร์สันคืนเฟอร์มิโนอีกทีหนึ่งไม่ล้ำหน้าครับ เปิดไหมไม่เปิดครับตอกส้นมาโรเบอร์สันแต่ลูกนี้ จะจ่ายลูกเลี้ยก็ติดทางเล่นเวสต์แฮม ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเอาครับจังหวะสวนมาแล้วครับลิช แต่ลิเวอร์พูลว่าเกมรับก็ลงมาเร็วครับ ไม่ผ่านโรเบอร์สันด้วยครับโอ้โห โรเบอร์สัน ยังไงครับยังได้ครับฟาบินโย เฟอร์มิโน คืนฟาบินโยเฟอร์มิโนครั้งนึงครับโอ้สองบราซิเลียนครับเล่นด้วยกันเฟอร์ฟาบินโย ครับเกต้าครับทางขวามีซาร่าครับซาร่าคืนเกต้าไหลมาที่เฟอร์มิโนจับบอลยาวอีกแล้วครับโอ้โห เอาจังหวะนี้มีเสียบครับโอ้โบสินเป่าฟาวจากมิลเนอร์ครับ ไปเสียบทางลิชนะครับยังไงครับน่าจะโดนใบเหลืองครับตรงนี้ เจมิเนอร์ครับโดนใบเหลืองครับสำหรับทางลิเวอร์พูล เหมือนฟาบินโยไม่ค่อยพอใจผู้ตัดสินด้วยครับนี่ครับจังหวะนี้ ก็ฟาวล์จริงครับจังหวะนี้ ลิชครับโอ้โหโดนเสียบแล้วก็โดนถอดออกนะครับแล้วก็ส่งทางเฮอร์นันเดสลงมาครับตอนนี้เวสต์แฮมเสริมกองหน้าครับตอนนี้ เจ้าถั่วน้อยครับชิชาริโต ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับท่านผู้ ชม
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
สองนาทีครับทดครึ่งหลัง ฟาบินโยครับไปมาที่เกต้าดึงจังหวะครับเล่นช้าลิเวอร์พูลนี้เอาครับเฟอร์มิโน อืมบอลเข้าทางเวสต์แฮมเอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับผม การจะลองฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลครับบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะผม ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผมใครรับชมและถูกใจชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ผมตูขผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ